รับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ หน้าตาเหมือนกันเลยนี่แฝดสี่มาเลย หมวกกลุ่มนี้ มาจากนี่ดีครับ ฮ่าฮ่า ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ ใครรู้จักติ๊กเกอร์นี้นี่รู้อายุเลยอะนะครับจ้ะมาจากกลุ่มของพวกพี่เขานะครับทีนี้ สี่ใบเนี่ยครับเข้ามาทำโปรแกรม fitting ก่อนอย่างแรกบางใบเคยเคลือบเซรามิกแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็น fitting plus หรือเปล่าต้องมารอดูอีกทีนะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดเลยอะคือแบบนี้นะคือแบบนี้นะ คุณเห็นอะไรไหมล่ะ นี่แหละ นี่แหละที่ผมไม่อยากยกเห็นไหมคือไปหมดเลยครับเป็นเรื่องปกติและธรรมชาติมากๆนะครับของหมวกแบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้ไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่ไม่ดีแต่ด้วยและหลายๆแบรนด์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เขาไม่ดีแต่มันคืออายุการใช้งานของเขาที่มันได้ที่แล้วเราต้องเรียกว่าได้ที่เลยดีกว่านะครับ อ่ะ ตัวนี้ครับมันยุ่ยสลายหมดแล้วใช่ไหมตัวนี้ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับสำหรับตัว เอ่อเราเรียกว่า support ตรง ขอบหมวกแล้วกันเนาะยางหมวกแล้วกันเนาะแต่ว่าวัสดุเขาอะจะยางก็ไม่ใช่ยางนะครับแล้วมันเปื่อยหนีหมดมันเปื่อยทิ้งหมดนะครับอ่ะดูใบนี้ ใบเลขหนึ่งพี่เลขหนึ่งนะครับเนี่ยมันเปื่อยอย่างนี้ลักษณะมันครับมันมีเปลี่ยนนะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ โอเคเอางี้ ผมจะเริ่มต้นยังไงดีวะเนี่ยผมรู้เลยว่าผมลื้อผมจะเลอะตอนนี้ผมเราเราตั้งโต๊ะแบบหน้าร้านเลยกะว่าถ้าเลอะนะกวาดทิ้งเลยเพราะไม่งั้นนะครับมันจะพาให้ ทุกใบในร้านเราอะมันจะเลอะไปหมดนะครับโอเคจ้ะเดี๋ยวมาดูกัน มามาเต็มจริงนะครับสำหรับสี่ใบนี้บอกเลยมันไม่ใช่เป็นอันนี้เราจะเรียกว่างานเยิ้มงานเยิ้มมันหมายความว่าพอเวลาที่เนี่ยดูอย่างนี้นะดูอย่างนี้นะพอรูปปุ๊บนะ เห็นไหม เนี่ยครับมันเป็นเยิ้มติดเราไม่กล้าทำบนร้านเพราะว่าไม่งั้นนะครับมันจะมาบวกของลูกค้าใบอื่นนะครับเยิ้มไปด้วย ตอนนี้เราเป่า เป่าเอาพวกเศษนวม เศษนวมนะเศษฟองน้ำนวมนะอ่าใบนี้เป่าแล้วนะครับ อ่าใบนี้เป่าแล้ว เป่าหมดแล้วแหละเป่าหมดแล้วแหละนะครับมา อ่ะนะครับ และเราจะแยกถุงไว้เนาะเห็นเนาะ ถุงอาจจะไม่สวยนะ เพราะเราไม่กล้าใช้ถุงซิปเลยนะครับเนี่ยพวกนวมพวกเนี้ยมันจะเป็นเศษๆอย่างเงี้ยครับตัวเนี้ยครับเดี๋ยวต้องทำใหม่เดี๋ยวเราจะแจกแจงว่าใบไหนคือต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับ แต่ละใบมันทำไม่เหมือนกันเพราะว่าบางใบอะครับนวมหัวเสียนวมแก้มเสียแต่บางใบเสียแค่นวมหัวบางใบเสียแค่นวมแก้มเพราะฉะนั้นครับเราจะต้องไม่ให้อะไหล่ของลูกค้าสลับกันอะไหล่ของลูกค้าเนี่ย อย่างเช่นพวกชุดนี้ครับมันก็จะอยู่ในถุงตามนี้เราก็จะต้องติดเบอร์ไว้ที่ถุงอีกนะครับนวมที่ซักตอนตากมันจะต้องยังไงก่อนอาจจะต้องซักเรียงทีละใบเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องแยกที่ตาก การแยกที่ตากผมแยกได้ครับไม่ติดนะครับผมแยกได้เลยนะครับแต่ตอนที่พอเวลาเราแขวนหรือตอนตอนเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนที่เรามันแห้งแล้วครับมันจำเป็นที่จะต้องให้มันไม่สลับกันนะครับ ดูดิเนี่ยงานเยิ้มเนี่ยอย่างเงี้ยเยิ้มเนี่ยพอถูปุ๊บใช่ไหมครับถูปุ๊บกลายเป็นขี้ไคลขี้ไคลเสร็จแล้วติดอยู่ที่หมวกอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับต้อง จัดการให้ดีก่อนตั้งต้นให้ดีก่อนก่อนที่เราจะ ขึ้นไปลุยบนร้านต่อนะครับ อือหือ สำหรับบางส่วนที่เป็นภายใน อย่างเงี้ย อ่ะบางส่วนที่เป็นภายในดูดีๆ พอเขายุ่ยแล้วอะเห็นปะ ติดอีกมาติดตรงนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะเนี่ยติดอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก่อนขึ้นร้านอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องเช็ดใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก่อนนะครับแล้วจะไป clean up ก็ค่อยไป clean เพราะไม่งั้นนะครับมันขึ้นร้านไปมันจะไปเลอะอีกนะครับบลูทูธก็ต้องแยกอีกโหทุกอย่างสิ่งบอกเลยทุกอย่างสิ่ง ทุกอย่างสิ่งจริงๆฮ่างานใหญ่ครับงานไม่ใหญ่ไม่ถึงเราหรอก โอเค จ้ะ อันนี้คือหน้าร้านเราหน้าร้านเราก็จะขายพวกอาหารอีสานด้วยนะครับแฟนผมเป็นคนขายเองนะครับถ้าใครที่เคยมาก็จะรู้เนาะส่วนใหญ่ลูกค้านั่งรอหมวกรอรถก็จะนั่งทานอาหารรอครับโอเค จ้ะ งั้นเดี๋ยวมาดูกัน จ้าจ้า อ่ะเมื่อกี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ <laughs> สี่ใบนะครับเราจะปรับผิวและลงเซรามิกแค่เพียงสองใบเพราะว่ายังไม่ได้ทำนะครับเอาอย่างนี้นะครับ เราค่อยๆ calibrate นะครับกับเรื่องของเคมี X-Lite ครับเป็นหมวกที่ทำไม่ยากแต่บอกเลยนะว่าจริงๆคือยากมากเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความหยาบก็ได้คือเราอะ เราเคยทำแล้วครับ X-Lite แล้วเรารู้ว่าเขาค่อนข้างที่จะ เขามีความเป็น X-Lite สูง เขามีความเป็น X-Lite เอาอย่างนี้ดีกว่าเราขอพูดแค่นี้ว่า X-Lite ก็มีความเป็น X-Lite ของเขานะครับเพราะฉะนั้นครับทุกอย่างมันต้องมีการ calibrate และเบาไม้เบามือนะครับจะ เคมีในการใช้ก็แน่นอนครับเป็นโซแนคครับสองตัวนะครับเป็นคัตแมนและศูนย์สี่ศูนย์หกนะครับแล้วก็อูโน่ของลูเปสตามระบบนะครับจริงๆจะต้องมีอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราเอาแค่ตัวนี้พอเพราะเราอาจจะใช้เคมีบางแล้วจบสวยได้เลยนะครับโรตารี่นะครับสำหรับเครื่องนี้โดยเฉพาะนะครับและทีนี้อุ้ย ในส่วนของเครื่องขัดครับเฟล็ก ดูฐานของ Flex อ่า ดูนะ ฐานของ Flex กับฐานของ Lupes ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นครับ กับงานหมวกกันน็อกเราบอกเลยว่าเรายัง เรายังไม่ได้เจนพอสำหรับเครื่อง Flex แต่ว่าเราต้องใช้นะครับ เราจะหาอะไรที่เหมาะแล้วลงตัวให้เขามากที่สุดในหมวกกันน็อกของคุณในทุกๆใบครับ โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวเรา เริ่ม calibrate กันก่อนครับผม เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม X-Lite สี่ใบนี้นะครับ เข้ามาทำ fitting นวมก่อนนะครับ แล้วบางใบนะครับ มีขัดปรับผิวและลงเซรามิกด้วยจึงต้องไปเข้าโปรแกรม Fitting Plus นะครับ X-Lite สี่ใบนี้นะครับ ทำไม่เหมือนกันและแน่นอนครับที่จบไม่เหมือนกัน แต่ละใบทำออกมานะครับ จบมาแล้วไม่เหมือนกันสักใบด้วย condition ที่ไม่เหมือนกันนะครับ หมวกกลุ่มนี้นะครับมาจากพี่โก้ พี่โก้เป็นคน เอาเข้ามาให้เราทำแล้วสังเกตดีๆ นวม X-Lite จะมีนวมสีแดงและสีนี้ซีเรียสมากครับ ต้องการทำให้มันเดิม พี่โก้บอกว่าขอเป็นเดิมนะพี่อย่าไปเปลี่ยน material มันอย่าไปเปลี่ยนผ้าแน่นอนครับ งานจากผมไม่เปลี่ยนแน่นอนก็ตามนี้เลยครับ ตามนั้นเลยตามที่พี่ request เลย แล้วผมเองก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ อะไรจุดนี้เป็นจุดที่เสื่อมของ X-Lite เป็นธรรมชาติของ X-Lite อันนี้คือหายไปพี่โก้เบิกใหม่เตรียมรอใส่ครับ แต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตทำคลิปปิดก่อน เพราะว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวแกจะ มารับไปแล้วนะครับ ก็ Fitting Plus ครับ เป็นโปรแกรมที่ตั้งต้นตั้งแต่การรื้อนวมออกมานะครับทำความสะอาดสำหรับส่วนนวมที่มันยุ่ยติดอยู่ในตัวหมวกต่างๆนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ เอาโครงนวมเดิมออกมา แล้วก็ทำฟองน้ำใหม่นะครับ Position ความสูงของนวม ไซส์นวมนะครับ เห็นก็คงคิดเนาะว่ามันจะสลับกันไหม มันไม่สลับหรอก ผมมีวิธีทำให้ไม่สลับ ต่อให้ซักในถังเดียวกัน ผมก็ไม่สลับ ผมมีวิธีทำของผมนะครับ มันมันไม่ได้ทำยากครับ ทำได้ทั้งหมดนะครับ อืม ครับ ชอบงานใหญ่ๆนะครับ ชอบงานที่ตื่นเต้นนะครับ แต่งานบางอย่างที่มันจุกจิกเองก็ก็ก็ต้องชอบไปโดยปริยายครับ เพราะถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้ครับ มันไม่มีใครทำนะครับ ผมทำได้มา เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ก็สนุกสนานกับสี่ใบนี้ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน นี่ประมาณเกือบ สิบห้า วันนะครับ ประมาณ สิบห้า วัน ก็โอเคครับ แต่ก็จบสวยนะ ก็ไม่มีอะไรที่ซีเรียสนะครับ แล้วก็ไปต่อได้ ตอนนี้ครับนวมแบบนี้นะ คุณใช้ได้อีกเลย สองสาม ปี สี่ห้า ปี คุณใช้ไปเถอะ ผมว่ามันยังไม่ยุ่ย ผมว่ามันยังไม่ยุ่ย เพราะว่ามันเป็นวัสดุที่อยู่ในไทยครับ มันเกิดในไทยครับ และมันเหมาะกับประเทศไทยครับ เท่านั้นง่ายๆครับผม โอเค ถ้า นวมใครมีปัญหาก็ติดต่อมาแล้วกัน เดี๋ยวเราจัดให้ ส่วนใหญ่ที่จะเจอเลย X-Lite เนี่ย Shoei เนี่ยเป็นนะครับ เอ จี วี เป็นครับ บางรุ่นนะครับ แต่ Airline ไม่ค่อยเป็นครับ น้อยมากนะครับ Airline ส่วนใหญ่ก็จะเสริมให้มันหนาขึ้น ส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบนั้น แต่ไม่มีการบิ้วใหม่ ไม่มีการทำใหม่ เพราะว่านวมของ Airline ครับ มันเป็นนวมที่ไม่ได้เบิกยาก นะครับ เบิกก็ไม่ได้ง่ายครับ แต่ก็ เบิกได้นะครับ สบายๆนะครับ มา งั้น X-Lite สี่ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ